ฟิล์มเรดรายได้เกิน 100 ล้านไปแล้ว เราไปดูบรรยากาศงานเลี้ยงฉลองรายได้ทะลุ 100 ล้านกันดีกว่า วันนี้เรามาอยู่ที่งานขอบคุณสื่อนะครับที่วันพีซฟิล์มเรดเนี่ยรายได้ทะลุ 100 ล้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งงานเลี้ยงครั้งนี้เนี่ยก็มีคนมาร่วมทำกิจกรรมมากมายเลย มาถึงงานแล้วครับต้องบอกว่าเด็กน้องเราหิวนะครับผมกินข้าวกันเล็กน้อยถึงปานกลางนะต้องขอขอบคุณด้วยครับที่ทางงานเนี่ยเขามีข้าวให้เรากินด้วยนะ ไม่ใช่แค่ลูกนะผมคุณแม่เองก็กินด้วยนะกินกันแบบตุยตุยตุยเลยนะ มางานทั้งทีต้องมีธีมครับเขามีเสื้อทุบสถิติไทยปรากฏการณ์วันพีซ100 ล้านด้วยนะใส่แล้วแบบเท่เฟี้ยวฟ้าวมากเลยนะ โดยงานปาร์ตี้แล้วก็กิจกรรมของเราก็คือการโยนโบว์ลิ่งนั่นเองครับแล้วก็จะเป็นการโยนโบว์ลิ่งที่มีกติกาแปลกๆเยอะแยะมากมายนะผม เช่นโยนโบว์ลิ่งให้ล้มเท่านี้อันนะครับได้ของรางวัลนะครับโยนโบว์ลิ่ง stride ได้ของรางวัลนะครับโยนโบว์ลิ่งด้วยแขนซ้ายใครได้คะแนนเยอะสุดได้ของรางวัลอย่างนี้นะผม โยนโบว์ลิ่งลอดขาได้ของรางวัลอะไรเงี้ยผมอย่างลอดขาเนี่ยผมเองก็ต้องแบบไปกางขาแล้วก็ให้คนอื่นปาใช่ไหมครับซึ่งปรากฏว่าในตอนที่ผมกางขาเนี่ยแม่งกางไปกางมากูล้มหัวทิ่ม <laughs> ประเด็นคือเราอยากจะกางให้มันกว้างๆไงเพื่อที่จะได้คนที่เขาโยนเนี่ยเขาจะได้โยนง่ายๆแต่คือแบบกางกว้างแล้วหลักไม่ดีกูล้มหัวทิ่มเฉยอับอายขายขี้หน้าเขามากปกติผมเองเนี่ยผมก็ไม่เคยโยนโบลิ่งนะแล้วพอมาโยนโบลิ่งก็ไม่ง่ายนะเพราะว่ามีอยู่ตอนหนึ่งที่ผมตั้งใจว่ากูกะโยนแรงๆเลยคือกะโยนให้แม่งลูกกระจายพังแม่งทั้งเลนอะไรเงี้ยแบบกูจินตนาการเป็นลูกไฟเลยแบบกะว่าโยนทีเนี่ยพินเพลินหนึ่งหายไปจากโลกนี้เลย เหวี่ยงเต็มแขนปรากฏว่าหัวไหล่กูจะหลุด ลูกโบลิ่งแม่งโคตรหนักหัวไหล่กูจะหลุดแม่งเป็นกีฬาที่ใช้แรงไม่เยอะแต่ก็เล่นไม่ง่ายนะซึ่งทางงานเนี่ยเขาต้องบอกว่าเป็นการขอบคุณสื่อแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับเขามีรางวัลต่างๆนานาแจกนะอย่างมอเตอร์ไซค์เนี่ยโอ้โหนี่เป็นรางวัลใหญ่นะผมมูลค่าแสนกว่า120,000นะแล้วก็มีการแจกพวกโมเดลต่างๆนานานะครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครโชคดีนะครับจับได้รางวัลดีๆจับได้รางวัลโมเดลอะไรพวกนี้ครับผมก็โชคดีไปนะครับแต่ปรากฏว่าผมเนี่ยเป็นคนที่แม่งกูไม่ได้เลย กูไม่ได้รางวัลอะไรเลย <laughs> ดวงไม่ดีเลยไม่มีดวงเลยนะก็ผ่านพ้นไปครับสำหรับงานสนุกๆครั้งนี้ครับผมก็รู้สึกดีใจนิดๆนะครับที่เราเองเนี่ยก็เป็นแบบอีกส่วนหนึ่งส่วนที่แบบมีส่วนร่วมน้อยนิดนะผม กับปรากฏการณ์วันพีซฟิล์มเรดในครั้งนี้นะก็เก็บภาพบรรยากาศในงานมาให้ดูกันนะครับขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ครับเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ